หยังก็แล้วแต่ใส่คำว่าบุญ แต่ว่าบ่รู้จักบุญโดยแท้จริง เออจึงทำทานนั่นเพิ่มทุกข์ของเอง ทานเงินร้อยหนึ่งพันหนึ่งแสนหนึ่งก็สร้าง อธิษฐานปรารถนาไปเป็นนั่นเป็นนี่เพิ่มเบิดเพิ่มทุกข์เบิด แทนที่สิได้ความสงบเย็นคือบุญ ฟังให้มันดีๆเด้อแต่ละคนนะ เทียบคำว่าบุญแปลว่าความสงบเด้ สงบเย็นแต่สงบเย็นแล้วก็เกิดความสบายใจไม่กังวลไม่เร่าร้อนจึงบอกว่าบุญคือความสงบเย็น ในตัวเองมันบ่กังวลมันบ่เร่าร้อนมันเกิดความสบายอกสบายใจแบบบอกบ่ถูก เออ บัดนี้มาทานพันหนึ่งสาธุเด้อผู้ข่าวถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งมั่งแจ็คพอตมั่ง เออให้วิทย์หนี้วิทย์สินมั่ง ให้ลูกเต้าเล่าหลานผู้ข่า ได้เป็นเจ้าเป็นนายมั่งให้สอบได้เป็นนั่นเป็นนี่มั่งนี่มันแหลกให้ผู้ข่าอายุยืนมั่ง เออความเจ็บบ่ได้ความไข้อย่าให้มีมั่ง เออให้ชนะภัยทั้งปวงศัตรูจะได้มาใกล้แม่นบ่ให้ชนะมารทั้งปวงมั่งอุ้ยมันหลายคือหยังนี่ ไล่ก็บ่ถือ บัดนี้เกิดไป บ่แม่นแค่นั้นเด้ทั้งคนให้พวกผู้ขาเลิกกินเหล้าในเด้อก็มีเนาะ ผู้พ่อก็ให้เลิกให้เมียเลิกเล่นการพนันก็มีธรรมดาบ่มันขอเนาะ เออธรรมดาเด้นี่นี่ความโหดร้ายของเฮาความเห็นแก่ตัวของเฮาที่มันเป็นมาแต่น้อยแต่เกิด จนเฒ่าว่ามาจังซี่แม้กระทั่งว่ามาทำบุญยังบ่รู้จักบุญ เออรู้จักแต่ความอยากได้ มาเพื่อสิสนองตัณหาตัวเองแม่นบ่ล่ะเอิ้นว่าทำทานเพิ่มทุกข์ทำบุญเพิ่มบาป เออเฮ็ดอิหยังก็สร้างก็เพื่อที่จะสนองตัณหาตัวเองด้วยความเห็นแก่ตัวของตัวเองนะ เออเฮาบ่สลดสังเวชตัวเองเบิ่งเนาะเนาะ เออเกิดภพใดชาติใดมันก็ไปทุกข์คือเก่าบาปกรรมที่เฮ็ดไว้นะฆ่าสัตว์เท่าใดก็สร้าง ถ้าเขาบ่อโหสิกรรมให้ติเออได้ไปเป็นคือเก่า นะยิ่งประเภทว่าทำทานเพิ่มทุกข์นี่ ทำเราขอทำเราขอนี่ปรารถนาได้เป็นนั่นได้นี่เป็นนั่นเป็นนี่นี่แล้วก็เวลาเขาอุทิศบุญก็ว่าน้ำเขาอยู่ คิดว่ามันสิไปบ่ มันบ่เป็นบุญแล้วเด้นั่นนะ เวลาเขาอุทิศ ผลจากการให้ทานเอิ้นว่าบุญนั่น <coughs> มันบ่แม่นบุญแล้วเพราะว่ามันบ่สงบ มันบ่เย็นมันกระวนกระวายมันเร่าร้อนมันบ่สบายใจเพราะว่าหยังเพราะว่าเฮาปรารถนาสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาก ปรารถนาบ่แม่นสิ่งใดสิ่งหนึ่งแบบปรารถนาเป็นร้อยๆอย่างพุ่นละไป เออขนาดนั้นแหละคิดสิว่ามันสิอุทิศไปได้มันบ่ไปได้เด้ เออนั่นแหละ เฮาจึงเน้นย้ำบัดนี้ ถ้าเฮาได้ฟังธรรมะอันนี้แล้วให้สังเกตตัวเอง เวลาเฮาทานหยังก็สร้าง การให้ทานการให้ทานสัตว์ให้ทานคนให้ทานพระ นะ ให้สังเกตเจ้าของโลดบัดนี้เศร้าอย่าไปอธิษฐานขอหยัง เออถ้าไปหาขอปรารถนาสิ่งนั้นปรารถนาสิ่งนี้เออ มันบ่เป็นบุญ บัดนี้ถ้าเฮาบ่ปรารถนาได้ดังสิ้นให้อาหารสัตว์ให้อาหารซอยเหลือคน หรือว่าให้ทานกับพระจังซี่ บ่ต้องคิดหยังเลยเพิบนี่สิสบายใจสิสงบเย็นเห็นบ่ล่ะนี่จังอุทิศบุญไปได้เด้อ เนี่ยถึงว่าอย่าหวังผลในทานอย่ามีจิตผูกพันในทานอย่าอยากได้ เออเพราะความอยากได้นั่นแหละเป็น ตัวปิดกั้น ความสงบของตนปิดกั้นคำว่าบุญสิเกิดขึ้นในจิตใจมันปิดกั้นเราได้นั่นน่ะมันเลยอุทิศบ่ไป ค่ะที่ว่าไปทำบุญดูคักแล้วล่ะมันก็สิบ่ปลดบ่ปล่อยบ่ว่างนี่บ่ใส่คำว่าบุญซื่อๆมันหังบ่เป็นบุญที่มันมีแต่เร่าร้อนและกังวลในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นวัฒนทานนี่ยังเขาเฮ็ดหยังเขาในวัด เออขอแล้วตะพื้ตะพื้แล้วขอสวรรค์วิมานแล้ว บ่แม่นขอแค่ว่าให้เจ้าของร่ำรวยแค่นั้นผู้อื่นพร้อม ลูกเต้าเหล่าหลานและมีอำนาจพร้อมเออ ขอ เกิดภพใดชาติใดก็คำว่าทุกข์ว่ายากอย่าให้มีเด้อพร้อมพุ่นยังไปเกิดอีกอยู่เด้ ขอไปเกิดอีกขอเป็นคนรวยไปเกิดอีกโอ้มันธรรมดาเด้เนาะ นั่นแหละ ระลึกนึกเอาใส่ตนเองเด้อ ระลึกนึกเอาบัดนี้ บ่สลดสังเวชใจในความโหดร้ายของเจ้าของบ่บ่สงสารเจ้าของบ่ แต่มันสงสารเจ้าของได้มันจังสงสารผู้อื่นได้เด้ มันลึกซึ้งเข้ามาในนี่นะ บัดนี้ทานหยังก็สร้าง ให้ให้สัตว์ก็สร้างให้คนก็ตามให้พระก็ตาม อย่าไปหวังหยังแล้วเฮาสิได้รับ ความชุ่มเย็นในใจเฮาเองจึงเรียกว่าบุญคือความสงบเย็น บ่ได้เกี่ยวกับของหลายบ่ได้เกี่ยวกับพิธีบ่ได้เกี่ยวกับกฐินบ่ได้เกี่ยวกับผ้าป่า เออ กฐินกับกฐินเถอะนาถ้าบ่ฮู้จักหยัง เออพากันหลงไหลแต่อานิสงส์หลาย เออกฐินก็ดี พากันไปเข้าใจว่าคำกฐินได้เกิดเป็นเศรษฐีเนอะแน่ยังไปเกิดอยู่ไหม เกิดภพใดชาติใดนี่มิแต่ได้เป็นคนร่ำคนรวยเป็นเศรษฐีว่ะเออยกตัวอย่างเช่นนางวิสาขายกตัวอย่างเช่นนั้นเช่นนี้ไปเด้ เออนั่นแหละ พระเจ้าเขาไม่ได้สอนให้ไปเกิดเด้ เออเพิ่นพยายามให้รู้เท่าทันตัณหาของเจ้าของเอง ให้เฮาดับความอยากให้เฮาดับตัณหาเฮาทันตัณหาและอุปทานเด้ เออ ส่วนมากมันเอาเรื่องสวรรค์ เอาเรื่องเศรษฐีเอาเรื่องเจ้าฟ้ามหากษัตริย์จักรพรรดิมาล่อเป็นอานิสงส์ เออคือบ่เบิ่งเข้าไปในจิตใจของเจ้าของนั่นน่ะสงบเย็นบ่นอกูนั่นน่ะเออบุญนี่ยังก็บ่เป็นบุญดอกแต่มันมีความปรารถนาแล้ว เออ บ่มีทาง นั่นแหละมันบ่เข้าใจความหมายว่าบุญจึงเน้นย้ำเออเว้าซ้ำแล้วซ้ำอีกคำว่าบุญคือแบบนี้ ไม่อย่าไปหวังผลในทานอย่าไปมีจิตผูกพันลำลีลำไรในทานได้นั่นได้นี่บ่นอ บางที่แล้วมันบ่ได้ดังใจเจ้าของมันจมให้พระ มันจมให้ผู้นั้นจมให้ผู้นี้ไปเลย เออนี่แหละบ่ได้เข้าใจคำว่าพุทธศาสนาจังเม็ด เออรู้ตื่นเบิกบานในคำว่าพุทธะนี่ รู้ยังรู้เท่าทันตัณหาเจ้าของนี่คือมันตื่นแล้วมันก็บ่อับเฉา เออมันตื่นตื่นจากความหลับไหลในความเข้าใจผิดมาก่อน เออ ว่าเปลี่ยนใจไหมบัดนี้ จะไปหวังผลในทานจะมีจิตผูกพันในทานจะได้หยังเถาะเกิดภพใดชาติใดก็สร้างตายคือเก่าเจ็บปวดคือเก่าทุกข์คือเก่า มันแม่นขนาดได้ทานบัดนี้ เออแค่ว่าเอาดอกไม้ไปไหว้พระก็ ก็ไปขออธิษฐานเป็นผัวเป็นเมียกันอีกตลอดทุกภพทุกชาติชั่วฟ้าดินสลายคนนี้มันธรรมดาเด้ แม่ว่าล่ะ เออเวลามาทานอย่างอุ้มจุ่มใส่กันมาแม่มาแม่มายกอธิษฐานเอาแม่เออเฮาด่าแล้วได้อีกเด้อยู่นี่ มันยกอธิษฐานเอาแม่ เออผู้ใดเข้ามาบ่ได้ของมันหน่อยอยากว่าเจ็ดแปดคนของน้อยๆล่ะเปลี่ยนกันยกโอ้ยกูสิถ่าเอาบ่นอกูฟาดถิ่มซะบ่จักหน่อยเดี๋ยววะมันบ่พอสิเป็นบุญย้อนดอกเนาะ ป่านนี้พวกเขามาบ่ได้ก็ต่อแขนกันเด้เนี่ยต่อ อธิษฐานตะพึดตะพื้อ จังซั่นมันเลยบ่เป็นบุญจื้อไว้บัดนี้ การถวายของหรือการให้ของนั่น ให้โดยสัญลักษณ์ทางปากให้โดยคำเว้าก็ได้ อืม อันน้ำมาถวายเพิ่นเด้อ แน่ให้แล้วเด้นั่น ตั้งไว้หั่นแหละบ่หันตะไปใส่มือดอก เออ สมมุติว่าย่างไปเห็นกันอยู่ในป่าแต่ว่าเอาของไปไว้แล้วเอาของมาถวายเด้อเอาตั้งไว้พุ่นไปเอาเด้อนี่ก็นี่ก็เอิ้นว่าถวายแล้ว เออ มันตั้งใจมาแต่ทางในเห็นไหมรู้จักบ่ล่ะตั้งใจมาแต่อยู่บ้านตั้งใจนี่วางไว้ซื่อๆก็ถือว่าถวายแล้วว่าหันไปรับดอก นั่นแหละ ที่พูดถึงว่าที่เฮาเคยเฮ็ดมาจังซี่ เพิ่นบ่รู้ซ้ำว่าของไผสัตว์เข้าในโรงครัวโรงครัวโรงครัวไปเลยหนีซ้ำ สิสบายใจคือหยัง บ่ขอหยัง แต่ถ้าไผจะเห็นบ่เห็นตัวเองเห็นตัวเองรู้จักบ่ล่ะเออสบายใจแล้วสงบเย็นใจของเจ้าของเองแล้ว นั่นแล้ว <coughs> ว่า เอาไว้จังว่าเฮาอั่น ส่วนเฮาอั่นขอถวายเงินนี่ แด่หมู่สงฆ์จังซี่แล้วแต่สงฆ์สิเฮ็ดจังไดเฮาก็วางไว้เฮาก็หนีโลดเฮาก็เฮ็ดแบบนั้น จังซั่นแหล้ว หรือบางทีเพิ่นมีตู้จังซี่เฮาก็หยอดลงไปในตู้แล้วแล้วเลยใช่บ่ล่ะ พระรับอยู่บ่ล่ะหึ แม่นว่าซั่น หยอดลงไปในตู้แล้วรับอยู่บ่ล่ะ เออ ก็เฮาก็ถวายแก่หมู่สงฆ์จังซี่นะ เพิ่นจะเอาไปเฮ็ดประโยชน์เพิ่นสิไปแปลงเป็น อาหารยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มตลอดทั้งที่อยู่อาศัยก็เป็นเรื่องของเพิ่นเพิ่นจะเอาไปสร้างโรงพยาบาลเพิ่นจะเอาไปสร้างโรงเรียนก็เรื่องของเพิ่นเพิ่นจะไปสงเคราะห์มนุษย์คนทุกข์คนยากหรือคนรวยก็สร้างเพิ่นเข้าใจบ่ล่ะเฮานี่ให้ขาดออกแล้ว บ่มีหวังผลในทานบ่มีจิตผูกพันในทานแล้ว เออนั่นแหละบอกตัวอย่างให้ฟัง